ขอเชิญต้นน้ำครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวในกระเป๋านี่คืออะไรครับสวัสดีครับ
เพิ่งลง
อันนี้ขโมยโรงแรม
เดี๋ยวบอกอันนี้เดี๋ยวบอกอันนี้เดี๋ยวบอก
อ่าอยาก
รับเรา
มีกิมมิค เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มองมองเลยมองเลย
มัดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
สีน้ำเงิน
ใครใครจับต้องมองหน้าผมเราไม่ได้บอกว่าทีมต้องเท่ากัน
แรงอ่ะ
เอาเลย ก็คือเกมโยนลูกโป่งนั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่คุ้นเลย
ไม่คุ้น
ไม่เคยเล่นด้วย
ช่วยหน่อยเซฟ
มีแผนครับมีแผน
ครับกรรมการครับ
อันนี้ต้องช่วยนะต้องช่วยกันรับ
อุ้ย สองอุ้ย
นี่แล้ว
เอ้ยเหมือนจะอะไรจะจิกเลย
ไม่มีไม่มีผมฝากผมปวดใจครับ
เวลาเดินเวลาเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเก่งเก่ง